เรื่องราวที่พระแล้วก็สีกาค่ะ บางทีศิษย์ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในในความรู้สึกอะไรแต่รู้สึกเหมือนผิดหวังอะค่ะอาจารย์ มันมันรู้สึกอย่างนี้สองวันเลยค่ะอาจารย์
แล้วก็เวลาที่เราเจอความผิดหวัง คนเรามันมีความผิดหวัง ความผิดหวังเกิดจากอะไร
เกิดจากคาดหวังว่าทุกคนถ้าถ้าอยู่ในอ่ะเหมือนว่าเป็นเจ้าวาดเป็นอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่า คงจะศึกษามาเยอะแล้วก็คงจะไม่ไม่ทำแบบนั้นนะคะอาจารย์
เห็นไหมความคาดหวังอีกแล้ว
ค่ะ ก็คาดหวังค่ะ
ความคาดหวังเป็นเหตุของความผิดหวังอาจารย์จึงพูดเสมอว่าอย่าไปคาดหวังในสิ่งใด อย่าไปยึดที่ตัวบุคคล ถ้ายึดบุคคลบุคคลมันเสื่อมยึดในของที่เสื่อมย่อมทุกข์เพราะความเสื่อมนั้น ถ้าเรายึดในสิ่งที่ไม่เสื่อมมันจะไม่ทุกข์แต่คำถามคือมีอะไรบ้างไม่เสื่อมนะไม่มี
ไม่มีค่ะ
มันเสื่อมหมดพระก็เสื่อม พระที่ปาราชิกเนี่ยเขาเรียกว่าผู้พ่ายแพ้ แพ้ต่อกิเลสตัณหาของตนเอง เขาผิดไหมเขาผิดอยู่แล้วแต่เขาก็อ่อนแอเขามีสิทธิ์ที่จะผิดได้
ค่ะ
แต่ความเป็นจริงถ้าผิดแล้วเขาเดินออกมามันจบ แต่ประเด็นคือผิดแล้วไม่ออกยังหน้าด้านอยู่อันนี้มันเป็นปัญหา แต่อันนั้นมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เขาทำเร็วทำชั่วเขาต้องได้รับผลของการกระทำ แต่สุดท้ายแล้วเราอะกำลังรับผลของการกระทำของตัวเอง ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นคนทำผิดแต่กลับรู้สึกผิดซะเองรู้สึกเสียใจเศร้าหมองใจซะเองรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ก็แสดงว่าเราเองก็เป็นผู้พ่ายแพ้เหมือนกัน เขาก็แพ้เราก็แพ้ เขาแพ้ในกิเลสตัณหาของตนเองเราก็แพ้ในอัตตาตัวตนของตนเองสุดท้ายแพ้ทั้งคู่ ไม่ได้มีใครชนะเลยสักคน แต่เราไปเห็นว่าเขาทำกรรมหนักมากเราจึงมองว่าเขาเป็นพระระดับนั้นมีความรู้ระดับนี้เป็นเจ้าคุณขนาดนั้นไม่ควรจะทำผิดนี่แหละอัตตาที่เราไปยึดนี่เราก็แพ้แล้วในหลักของสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ยึดในสิ่งที่เสื่อมย่อมทุกข์เพราะความเสื่อมนั้นเราไม่ยอมรับตัวนี้ละ เราจะไม่ให้เขาเสื่อม เห็นไหมพอเราจะไม่ให้เขาเสื่อมความทุกข์ร้อนในใจย่อมเกิดขึ้นคนที่จะไม่เสื่อมคือพระสงฆ์ สิ่งคนบุคคลเหล่านั้นเรียกว่าสมมุติสงฆ์ เขาย่อมเสื่อม ดังนั้นถ้าเราไปยึดว่าสมมุติจะเสื่อมไม่ได้อันนี้แหละเป็นปัญหาสำหรับเรา เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องกลับมานั่งพินิจพิจารณาตัวเราเองว่าวันนี้ เรากำลังอยู่ในปัจจุบันขณะไหม ไม่เรากำลังถอยไปในอดีตเพราะในปัจจุบันขนาดเขาสึกกันไปแล้วอะไรแล้วแต่เรายังนั่งเศร้าอยู่เลย เรายังรู้สึกผิดหวังอยู่เลยเรายังรู้สึกทว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ว่าทำไมพระผู้ใหญ่ขนาดนั้นต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นเพราะความยึด นี่แหละเรียกว่าอัตตา เรามีตัณหาเป็นตัวตั้งคือความอยาก เราอยากให้เขาดีตามความต้องการของเรา เราอยากให้เขาดีตามความเป็นไปที่เราต้องการให้เขาเป็น เราอยากให้เขาเนี่ยอยู่ในสมณสารูปตามแบบที่เราต้องการให้เขาเป็นสุดท้ายมันก็เลยเกิดความทุกข์ที่ตัวใจ ใจเราทุกข์ พระนะเขาทุกข์เขาอยู่แล้วเพราะเขาทำสิ่งที่เลวที่ชั่วเขาต้องรับผลของการกระทำ เขาจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปคำถาม พวกนี้ไม่มีเงินเยอะหรอกเพราะอะไรรู้ไหมมันเปย์ผู้หญิงหมดแล้ว ดังนั้นชีวิตต่อไปที่ใช้ชีวิตบอกเลยว่าลำบากลำบากล้วนๆไม่มีอะไรมีความสุขหรอกเขาจะลำบากไปตลอดชีวิต แต่คำถามคือตัวเราเองจะไปลำบากตามเขาทำไม เราต้องไม่บริโภคร่วมกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราอย่าไปท้อแท้อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่า เขาไม่น่าเป็น อาจารย์ไม่รู้สึกเลยว่าเขาไม่น่าเป็น อาจารย์รู้สึกเพียงอย่างเดียวว่าเขาไม่น่าอยู่ไม่ใช่ว่าเขาไม่น่าทำสังฆสั่งไอ้ไม่เขาไม่น่าทำปาราชิกแต่เขาไม่น่าอยู่ ไม่น่าหน้าด้านอยู่ในการเป็นพระหลอกชาวบ้านหลอกพระด้วยกัน แต่เขาเนี่ยแพ้เนี่ยอาจารย์ไม่ติดเลยเพราะว่ากิเลสใครก็แพ้ อาจารย์ก็แพ้กิเลส พวกเราทุกคนก็แพ้กิเลส เราแพ้กิเลสทั้งนั้น แต่กิเลสหนักกิเลสเบาแต่ละคนแพ้ต่างกันแต่มันก็แพ้ ขึ้นชื่อว่าแพ้ก็คือแพ้เท่านั้นจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็แพ้เท่านั้นนะ เราเชื่อไหมว่าอกุศลเพียงเล็กน้อยของอาจารย์เราจะดูเล็กน้อยมากแต่ใหญ่มากสำหรับอาจารย์ใหญ่มาก ถ้าอาจารย์เพลินพอใจในการกินอาหารแบบอร่อยอร่อยเกินเหตุสักนิดเดียวอาจารย์จะรู้สึกแย่ทันทีว่า นี่กูปล่อยตัวเองได้มากขนาดนี้เลยเหรอพวกเราบอกโอ้ก็แค่กินเองอาจารย์ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเห็นป่ะอาจารย์แพ้แค่เรื่องการกินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพวกเราแต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับกิเลสตัณหาอันหนาแน่นของตัวอาจารย์เองเพราะอาจารย์กำลังเป็นผู้ฝึกผู้ฝึกผู้ฝึก ให้ละจากการกินการลิ้มรสเนี่ยด้วยความอร่อยอร่อยเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์จนเกินไป อาหารดีมากเกินไปบางทีอาจารย์หงุดหงิดอาจารย์บอกให้ เพราะมันอยากกินไปหมด ไอคนนั้นก็จะให้กินไอคนนี้ก็จะให้กินเวลาเรื่องอาหารเนี่ยอาจารย์จะหงุดหงิดมากแล้วบางทีอาจารย์ด่าเลยนะ เมื่อวานนี่นักกัน โดนนักกันนี่โดนบ่อยมากเรื่องอาหาร เขาเจตนาดีเขาอยากบำรุงให้อาจารย์อ่ะมีร่างกายแข็งแรงเขาก็จะพยายามสรรหาวิตามินวิตามินทุกอย่างก็จะจัดการให้อาจารย์หมดแต่วิตามินอาจารย์ไม่ติด เพราะว่ามันเป็นการบำรุงในสุขภาพแต่ถ้าเป็นอาหารปุ๊บเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสชาติแล้วอาจารย์จะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วเมื่อวานก็โดนไปดอกหนึ่งเรื่องจะมาทำต้มซุป จะมาอาจารย์ไม่ได้ติดมาช้ามาเร็วนะอาจารย์ติดว่าทำไมต้องมาวุ่นวายเรื่องกับข้าว ติดแค่นั้นเลยทำไมต้องมาวุ่นวายเรื่องอาหารการกิน แล้วก็หน้าจ่อยไปนิดนึง แล้วก็แต่เขาก็เขาดีนะเขาสามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้เขาปล่อยวางเป็น คนปล่อยวางไม่เป็นถ้าโดนอาจารย์ตะเพิดนะวันนี้ไม่มาแล้วแต่ก็มาทุกครั้งนะ ไม่เคยขาดแล้วก็ดูแลอาหารการกินอาจารย์อย่างดีแต่คำถามทำไมอาจารย์บางคนเห็นว่าทำไมอาจารย์ต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราไม่รู้หรอกมันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเราเพราะเรายังมองไม่เห็นโทษ แต่มันเป็นเรื่องใหญ่โตสำหรับอาจารย์เพราะอาจารย์เห็นโทษมาแล้ว เพราะฉะนั้นโทษภัยของแต่ละคนแตกต่างกัน อาจารย์ก็จะไม่มองว่าเฮ้ยทำไมแค่เรื่องพระแค่นี้ทำไมเราต้องมานั่งอินาล่าใจเพราะอาจารย์ไม่รู้สึกอินาล่าใจกับเรื่องนี้เพราะอาจารย์วางได้เพราะอาจารย์เข้าใจสัจธรรม แต่อาจารย์จะไม่ตำหนิเราว่าทำไมทำไมทำไมต้องเป็นไม่เพราะอะไรอาจารย์เข้าใจเพราะความหนักเบาของความรู้สึกในใจของความยึดมั่นถือมั่นแต่ละคนมันยึดต่างกัน คนหนึ่งยึดมากคนหนึ่งยึดน้อยคนยึดน้อยก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเขาว่าเฮ้ยทำไมยูปฏิบัติไม่ได้วะทำไมทำไม่ได้วะเราก็ต้องเข้าใจแต่เราตำหนิได้ ตำหนิให้เขาเดินออกอะไรเดินออกจากความรู้สึกนั้นสอนเขาให้เขาเข้าใจตำหนิติติงตามธรรมว่าอย่าไปจมกับกิเลสตัณหาอันหนาแน่นเหล่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องกลับมาดูว่า มันเป็นกิเลสเผาใจเราไหม มันเป็นกิเลสนอนในสันดานทำให้เราเกิดความทุกข์ร้อนในใจไหม มันเป็นกิเลสที่ทำให้เราเนี่ยจมลงในมูดในคูดในกิเลสตัณหาทำให้เรามีความทุกข์ร้อนไหม ตอนนี้เรากำลังทุกข์ร้อนแสดงว่ากำลังจุดไฟเผากุศลของตัวเองทิ้ง
ถ้าพูดถึง สีกากอฟเนี่ยกับหลวงตาเนี่ยสมัยเป็นโยมเนี่ยโอ้ยไม่ได้เซี่ยวหลวงตา เนาะ หลวงตานี่หนักมากจนเขาเรียกจักรพรรดิราคะ กูถึงมาบวชไง อ่าเพราะรู้จักขยะแขยงตัวเองเนาะ จริงๆเห็นโทษของตัวเองของใจตัวเองนะแต่คนยังไม่เห็นโทษก็จะเพลิดเพลินไปกับรสกามารมณ์เห็นไหม เออต้องมาฝึกมาอบรมจิตอบรมใจเพื่อสลัดพวกนี้ ทำให้อารมณ์ตัวนี้หรืออาสวะพวกนี้ให้สิ้นไปเนาะนี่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 นะทำได้ในปัจจุบันเนาะเออเพราะฉะนั้นหลวงตาถึงบอกไม่โทษใครไม่มีใครผิดใครถูกมีแต่ผู้รู้กับผู้หลง อ่าผู้ไม่ได้ฝึกได้หัดเนี่ยมันเป็นธรรมดาที่จะยังลุ่มหลงอยู่ในกามอารมณ์พวกนี้เนาะอ่าโอเค
ขอหลวงตาครับ มีอินมีอินฟูทางศาสนาครับร้องไห้ออกอากาศบอกว่าไม่เหลือพระดีให้กราบแล้ว อยากให้หลวงตา ชี้ทาง ให้มุมมองกับเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้หน่อยครับ
อ๋อมันมันมันอยู่ที่คนละมองมองคนละมุมเนาะ เออถ้าเขามองว่าพระพวกนั้นดีนั่นน่ะเขาก็ต้องมองแบบนั้นเพราะเขาไปศรัทธาอย่างนั้นเนาะเขาก็คิดว่าพระพวกนั้นดีเขาก็เลยเป็นห่วงเนาะ อ่าถ้าพระอย่างกูเขาก็คิดว่าไม่ดีไงเขาก็เลยไม่เป็นห่วงเนาะเออเขาก็เลยว่าเออต่อไปคงว่าไม่ได้กราบทิดแย้มอีกแล้วล่ะอย่างเงี้ยเนาะอ่าทิดประดิษฐ์อย่างเงี้ยเนาะเขาเสียดายไงแต่กูไม่เห็นเสียดายเลยเนาะเออนะไม่เห็นเสียดายเลยนะ กูว่าแพ้คัดออกเนาะแต่ธรรมดาเนาะอืมมันมันมันมองได้ทั้งสองคนเราจะวางจิตไปฝ่ายไหนเนาะเออถ้าวางจิตไปบอกว่าพระที่เรียนปริญญาธรรมเก้าประโยคเป็นพระราชาคณะ เหมือนหลวงตาพูด นำคำหลวงพ่อพุทธทาส มาพูดเนาะ ระหว่างพัดยศ กับไม้กวาดอะไรมีประโยชน์กว่ากัน นี่นะ ถ้ามองว่า พัดยศมีประโยชน์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้ามองบอกว่าไม้กวาดมีประโยชน์ก็จะมองอีกแบบหนึ่งแล้วแต่จะเลือกมองเลือกคิดเลือกทำเอาเนาะ ถ้าพระพวกนั้นสึกแล้วก็ไม่ต้องไปกราบใครก็ได้เนาะอืมเนาะเพราะมันเป็นทิศแล้วเนาะเออเนาะ
ขอโอกาสหลวงตาหน่อยครับอ่าอย่างกรณีเรา กรณีในพระสงฆ์เนี่ยได้รับ ยศได้รับตำแหน่งได้รับพัดอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไม่ช่วยให้เป็นเรื่องที่ป้องกันสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปกว่าพระธรรมดาเหรอครับหลวงตาเป็นเรื่องเตือนใจเครื่องเตือนใจอะไรอย่างงี้ครับ
โอ้มันเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะกิเลสไม่ได้กลัวพัดยศเนาะบางทีก็เป็นปุ๋ยอย่างดีใส่กิเลสด้วยเนาะ เออคนยกยศสูงสูงไม่ว่าตำรวจไม่ว่าทหารหรือใครก็ตามคนร่ำรวยก็ตามไม่ได้หมายถึงว่าคนอย่างนั้นก็จะเป็นคนดีทั้งหมดเลยนะ อ่าคนดีหรือพระดีอยู่ที่การปฏิบัติอยู่ที่ความประพฤติเนาะเอออยู่ที่วางตัวประพฤติตัวด้วยความเหมาะสมนะจริงไหมล่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตรงนั้น ถ้าเราไปมองว่าเจ้าคุณนี่แหละคือพระดีอย่างเงี้ยคนก็จะไม่ต้องปฏิบัติหรอกก็จะเรียนไปเป็นพระคุณนะเนาะเห็นไหม เออเนาะ ถ้ามองว่ามันมีนัยยะที่หลวงตาเคยพูดมาตลอดเวลาที่พูดมา พระที่มาบวชระหว่างพวกหนึ่งไม่อ่านหนังสือเข้าป่าปฏิบัติเลยทิ้งทุกอย่างไว้ กับพวกหนึ่งเรียนมาปุ๊บบวชมาปุ๊บเข้าห้องเรียนเรียนหนังสือเพื่อจะได้เป็นมหาขั้นนั้นขั้นนี้ไปมันต่างกันท่านถึงแยกสายว่าคามวาสีและอรัญวาสีเห็นไหม เออมันแยกกันอยู่แล้วแยกตั้งแต่เจตนาทีแรก ระหว่างคามวาสีหรืออ่าอ่าอ่าคันธาอ่าเขาเรียกคันธาธุระกับวิปัสสนาธุระมันต่างกัน ต่างแม้กระทั่งชื่อก็ต่างกันเจตนาก็ต่างกันเพราะฉะนั้น อ่าอ่ามันถึงมีคำว่า อรัญวาสีและคามวาสีหลวงตาไม่ได้เป็นคนตั้งนะ จริงไหมล่ะพวกเราก็รู้นะ จริงไหม อ่าพระสายอรัญวาสี น้อยนักก็มีเหมือนกันชั่วเยอะก็เหมือนกันมีมีมีเหมือนกันแต่ น้อยน้อยมีประมาณน้อยเพราะนิสัยเพราะว่าเจตนาที่จะเข้ามาบวชเนี่ยพวกนี้เพื่อจะปฏิบัติเพื่อจะพ้นทุกข์ดับทุกข์ดับอารมณ์พวกนี้จริงไหม พวกนั้นอ่ะบวชเพื่อจะไปเรียนรู้ อ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบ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 ตีความเยอะแยะแก่เก่งกาจเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรไปอย่างเงี้ยแต่มันก็เหมือนกับโลกนั่นแหละ ดูดีๆก็เหมือนพวกเด็กนักเรียนนี่แหละนะเออแต่อยู่ในคราบพระเฉยๆเนาะอยู่ในนักบวชเนาะอ่าบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีอยู่ที่คนนั้นก็อยู่ที่อยากทำเนาะแต่จะให้สิ้นอาสวะกิเลสน่ะ impossible